ไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องให้พวกเขาส่งบุตรสาวคนหนึ่งไปฝังพร้อมคนตาย
หยุดนะอยู่ไหน อยู่ตรงนั้นทางนั้นไปไปไป หยุดนะ หยุด หยุดนะ อย่าหนีนะ
ภาพเหมือนจิ้นอ๋องหวนเย่
ย่า ย่าย่า ย่าย่า หยุดนะ
หยุดนะ
หยุด
หยุด
หยุดนะ
หยุด
ทางนั้น
โอ้โห
ยอดเยี่ยมเลย
เก่งมากเลย
นานๆจะได้เห็นอะไรแบบนี้
นี่เชิดเก่งมาก
สุดยอด
หัว
เลย
จริงๆโอ้โห
ข้าไม่ค่อยเก่งมากเลยเลยอ่ะ
พ่นไฟ
นี่ไปแอบมา
ไม่
ยิ่งเก่งใหญ่
แล้วเนี่ย
ธรรมดา
เลย
ก็ดูสิ
โอ้ดี
โอ้โ
สุดยอดเลย
ดีดี
ห
พ่นไฟระวังระวังหน่อยนะ
พริ้วมากพริ้วมากเก่งมากเก่งมาก
ระวังผมกับคิ้วข้าด้วยล่ะ
โอ้โห
หาอะไรเนี่ย
พ่นไฟได้ด้วย
วุ่นวายจังเลย
เก่งมากเก่งมาก
โอ้โหไม่ร้อนหรือไง
วิ่งมาวิ่งมา
ดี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 
แสดงต่อเลยไม่ต้องสนใจคนพวกนี้หรอก
ทางไหน ไหนดูสิหยุดนะ
อ๋อ
อยู่ทางนั้น
อย่าบังค่ะ
ดีมากดีมาก
มีเรื่องอะไร
อย่าส่งเสียง
เจ้าเห็นหญิงสาววิ่งมาบ้างไหมตัวไม่สูงหน้ากลมๆสวมชุดสีฟ้า
ไม่เห็นไม่เห็น
มีความสามารถดีนี่ คืนแรกที่แต่งเข้ามา นางก็ทำให้จวนอ๋องวุ่นวายไปหมด ทั้งยังกล้าเอาของเซ่นไหว้กับสมบัติในโถงไว้ทุกข์ไปด้วย เดิมทีข้าก็ลังเล แต่ในเมื่อตระกูลเซินก่อเรื่องเช่นนี้ เช่นนั้นก็บอกพวกเขาเถอะ เพื่อชื่อเสียงและความบริสุทธิ์ของจวนอ๋อง ไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องให้พวกเขาส่งบุตรสาวคนหนึ่งไปฝังพร้อมคนตาย
หยุดนะอยู่ไหน อยู่ตรงนั้นทางนั้นไปไปไป หยุดนะหยุด หยุดนะ อย่าหนีนะ
ภาพเหมือนจิ้นอ๋องหวนเย่
ย่า ย่าย่า ย่าย่า หยุดนะ
หยุดนะ
หยุ
หยุด
หยุดนะ
หยุด
ทางนั้น
โอ้โห
ยอดเยี่ยมเลย
เก่งมากเลย
นานๆจะได้เห็นอะไรแบบนี้
นี่เชิดเก่งมาก
สุดยอด
หัว
เลย
จริงๆโอ้โห
ฟาดไม่ค่อยเก่งมากจากบ้านเลยอ่ะ
พ่นไฟ
นี่มาแอบมา
ไม่
ยิ่งเก่งใหญ่
แล้วเนี่ย
ธรรมดา
เลย
จะดูสิ
โอ้ดีดีดี
โอ้โห
พ่นไฟระวังระวังหน่อยนะ
พริ้วมากพริ้วมากเก่งมากเก่งมาก
ระวังผมกับคิ้วข้าด้วยล่ะ
โอ้โห
หาอะไรเนี่ย
พ่นไฟได้ด้วย
วุ่นวายจังเลย
เก่งมากเก่งมาก
โอ้โหไม่ร้อนหรือไง
วิ่งไปวิ่งมาวุ่นวาย
ดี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 
แสดงต่อเลยไม่ต้องสนใจคนพวกนี้หรอก
ทางไหน ไหนดูสิอยู่นะ
อ๋อ
อยู่ทางนั้น
อย่าบังข้า
ดีมากดีมาก
มีเรื่องอะไรกัน
อย่าส่งเสียง
เจ้าเห็นหญิงสาววิ่งมาบ้างไหมตัวไม่สูงหน้ากลมๆสวมชุดสีฟ้า
ไม่เห็นไม่เห็น
จิ้น
ขอบคุณองครักษ์ว่าน ท่านอ๋อง ยังไม่ยอมนอนในห้องอีกเหรอ ท่านอ๋องอยู่ด้านนอกมานานตอนนี้ไม่ง่ายเลยที่ได้กลับเมืองหลวงแม้แต่ห้องตนเองก็ไม่ยอมนอนทำเพียงตั้งกระโจมในลาน บ้านหลังนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ท่านอ๋องแบกภาระหนักหนาเกินไป ไม่กล้าปล่อยวางเลย
แต่การสู้รบจบสิ้นลงแล้วคนที่มีชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ฮูหยิน ข้าน้อยขอพูดอะไรหน่อยท่านอ๋องไม่อาจยอมรับบุตรสาวตระกูลเซินไม่กี่วันก็จะไล่นางกลับไปท่านไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับคนตระกูลเซินให้มากนัก
มีเพียงเพชรที่ตัดเพชรได้ ข้าว่าพระชายาผู้นี้ น่าสนใจไม่น้อย องครักษ์ว่าน ดึกมากแล้ว กลับไปเถอะ ขอบคุณร่มของท่าน พรุ่งนี้จะให้คนนำไปคืน
ฮูหยินเก็บเอาไว้ก็ได้ จะเริ่มต้นขึ้น
โอ๊ยโอ๊ย ปล่อยข้านะ
แม่นางเซินตอนนี้ท่านอ๋องกลับมาแล้วการแต่งงานของพวกท่านอาจต้องเตรียมการอีกขอท่านกลับจวนไปก่อน
จวนจิ้นอ๋อง
ใช่แล้วท่านกลับไปก่อนเถอะ
ต้องเข้าใจผิดแน่ๆข้าจะรอท่านอ๋องอยู่ตรงนี้พูดกับเขาด้วยตนเอง
ฮะ
เหตุใดเจ้ายังอยู่นี่
เย่
ท่านอ๋องขอโทษด้วย
ขอโทษข้าเหตุใด
วันนั้น ข้าไม่ควรตีก้นท่านข้าผิดไปแล้ว แต่ ท่านก็ไม่ควรแค้นข้าจนคิดจะไล่ข้าไปจากที่นี่อย่างมาก ข้าให้ท่านตีก้นข้าคืนก็น่าจะพอ
เจ้าไม่เห็นหรือว่านี่ที่ไหน
จวนจิ้นอ๋อง
นี่คือที่ที่ข้ากับท่านอ๋องกราบไหว้ฟ้าดินแต่งงานกัน
วันนั้นข้าไม่อยู่พิธีนั้นก็ไม่นับ
เหตุใดไม่นับล่ะ ท่านอ๋องผู้ยิ่งใหญ่จะโมโหโดยไม่ไว้หน้าใครได้หรือยิ่งกว่านั้นคืนแรกในวัดผุพังนั่นข้าเองก็เคยนอนกับท่านอ๋องนะ
ฮะ
อย่าพูดเหลวไหล
หากท่านอ๋องไม่กล้ายอมรับก็ไม่เป็นอะไรอย่างมากข้าจะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นต่อไปข้าจะไม่พูดแล้ว
มีอะไรที่ไม่กล้ายอมรับเล่า วันนั้นข้าบาดเจ็บมันก็เท่านั้น
อ๋อ
ได้รับบาดเจ็บเหรอแต่ตอนบีบบังคับข้าก็แรงเยอะไม่เบาเลย
โอ้
ข้าใช้ให้นางไปตักน้ำไปตักน้ำก็แค่ตักน้ำเอง
อ๋อตักน้ำตักน้ำตักน้ำ
ไปตักน้ำแค่ตักน้ำเท่านั้นเนี่ย
อ๋อตักน้ำตักน้ำตักน้ำ
ตักน้ำ
ช่างเถอะ ส่งกลับจวนมหาเสนาบดีข้าไม่อยากเห็นนางอีก
ขอรับ
ไม่ได้นะเจ้าคะข้าแต่งงานกับท่านอ๋องแล้วหากท่านอ๋องจะไล่ข้าไปแล้วก็ข้าฆ่าให้ตายดีกว่า
ก็ตามใจ
ตักน้ำท่านอ๋องรอข้าน้อยด้วย
ไปตักหน่อยแล้วกัน
เจ้าค่ะ
นี่ถ้าหากว่าข้ามีลูกให้ท่านอ๋องได้ก็จะได้อยู่ในจวนท่านอ๋องแล้วใช่ไหมเป็นคนที่ท่านอ๋องไว้ใจ คิดแบบนี้แล้วมันก็คุ้มอยู่นะ ไม่เป็นไร ข้าทำได้ แค่มีลูกให้ท่านอ๋องไม่ใช่เหรอท่านอ๋องไม่ได้กินคนนี่
นับจากวันนี้ต้องเพิ่มความคุ้มกันหอหลิน ห้ามคนจากหอซิงเย่เข้าใกล้
ขอรับ
ใครน่ะ
มือสังหาร
ทหาร
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้าจะมีลูกให้ท่านอ๋อง
ฮะ ข้าวกินข้าว
เจ้าค่ะ ท่านอ๋องท่านได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่มีอะไรกินข้าว
เช่นนั้นข้าคงหูฝาด ท่านอ๋องระวัง
สันเคออีสันเคออีสันเคออี สันเคออี